เกิดอะไรขึ้นกับแคมุน
คือกำลังพยายามกู้กะหล่ำปีอยู่ค่ะกะหล่ำคือตะกี้ เหตุเกิด
อะไรคะขอดู
คือเหตุเกิดเพราะแม่บอกว่าเอ๊ะป๊าแม่ซื้อกะหล่ำปีมาให้ป๊าเพื่อที่จะผัดหมูข้าวหน้าหมูข้าวหน้าเนื้อเออซื้อมาตั้งหลายอาทิตย์แล้วอ่ะป๊ายังไม่
โอ้ยเรียกว่าเป็นเดือนแล้วมั้ง
เออป๊ายังไม่ทำสักทีมันเน่าแล้วยังป๊าพอป๊าบอกว่าเออ
ทำไมมันเป็นสีฟ้าคะ
ใช่สิมันเน่าป๊าก็เลยบอกว่าเออเดี๋ยวลองค้นมาดูเนี่ยแล้วแม่ก็เลยไปคุ้ยมาคือตอนนี้นะสภาพภายนอกมันเป็นแบบนี้ว่าอุ้ยเหมือนกูดปรากฏว่าหงายก้นมันมาเนี่ยมันงอกรากแล้วแล้วเหมือนขึ้นราแม่ก็เลยพยายามจะเฉือนตรงรามันทิ้งเพราะข้างในมันยังดีมากอยู่เลยแปลว่าเนี่ย มันอาจเอ๊ะมันดีมากไหมลองหั่นดูก่อนนะ ลองหั่นอย่างนี้ได้ไหม
ได้
หั่นไปอืม เนี่ยมันยังดีอยู่เห็นไหมพอลอกเปลือกออกมันใช้ได้เราก็ตัดอีตรงราทิ้งแต่ที่แย่ไปกว่านั้นเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอตัดทิ้งก่อนนะ
เงียบไปก่อนนั้นคืออะไรคะ
คือแม่ไปรื้อของในตู้เย็นน่ะแล้วพบว่ามีตู้เย็นเรามีแต่ของเน่าหนอนมีหน้าพักหลังมันอาจจะมีเชื้อราอยู่ในตู้เย็นหรือเปล่าเป็นอะไรไม่รู้เดี๋ยวนี้เอาพวกขนมเค้กหรืออะไรอะ
อะไรอะไรก็เสียหมดเลยค่ะ
เข้าไปแป๊บเดียวมันควรอย่างบางอย่างขนมเปี๊ยะมันอยู่ได้สักสองสามวันนี่เอาเข้าไปวันหนึ่งมันก็เริ่มขึ้นราแล้วอะ แล้วแม่ก็เลยเห็นว่าในตู้เราอาจจะต้องมีเชื้อราที่บ่นกับป๊าจำได้ป่ะทำไมมันซื้อของมาในตู้เย็นแล้วก็ถ่ายคลิปนู่นนี่แล้วด้านต้องไปภูเก็ตนานจำได้ป่ะกลับมาแล้วก็มีการลืมว่าเรามีอะไรอยู่ตู้เย็นบ้างแล้วบวกกับว่าไม่ว่างเลยไม่ค่อยได้กินข้าวบ้านเลยแล้วก็แบบออกไปดูบ้านอะไรปรากฏว่าของนั้น ได้เน่ามาก กระเทียม ขึ้นต้นเลย ขึ้นลาด้วยพริก เน่าเละเป็นน้ำโจ๊กอีไปเอาถุงขยะมาเลยค่ะเร็วเร็วเร็วเอาถุงขยะมาใส่ มากกว่านั้นอีก
เฮ้ยเกี่ยวแบบนี้เราไปปลูกต้นกระเทียมดีกว่าค่ะ
มันเน่าจะจะปลูกทำไมเนี่ยอืมมีนางมาอันนี้ป้าบอกว่า <laughs> มันคืออะไรมันคืออะไรพิมพ์รู้ไหม
ไหนไหนไม่คืออะไรไปไม่รู้เลย
มันคือฝรั่งค่ะ
อุ้ย
ฝรั่ง
ฝรั่งแช่บ๊วยอย่างเงี้ยฝรั่งแช่อิ่มเหรอ
ฝรั่งเฉยๆฝรั่งสดเนี่ยแหละซื้อมาพร้อมกับน้ำจิ้มนี่น้ำด้วย ดูออกไหมว่าเป็นฝรั่ง
เดี๋ยวแล้วมันถึงมีเป็นพริกกับเกลืออะไรอย่างเงี้ยด้วยอ่ะ ไม่ใช่มั้ง
ไม่ใช่มันเป็นเชื้อรา มันเป็นแหละ ป๋าเหม็นมากเลยเททำไมอ่ะ
เออ
อือป๋ามาเก็บเองเลยอ่ะ มาเก็บเองเหม็นมาก
ทำไมมันมีแดงๆด้วยอ่ะ
เป็นเชื้อราชนิดหนึ่ง มันเป็นเชื้อราเชื้ออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่มันไม่ใช่พริกกับเกลือ
อ่า
ไปเก็บหวานก็ไปเก็บเองมันเหม็นมากผมพิมพ์หนีไปละบอกไปเหอะมันเหม็นมากเดี๋ยวมีเชื้อลงเชื้อรา
งานถ้าการชีวิตได้คือไม่ได้
มะนาว
เฮ้ยดี
เน่า เดะนิ่มแป่นแหลนขนาดนี้เน่าแล้วทิ้ง อันนี้อะไรเนี่ย อี แตงกวา
อุ้ย ใช่เหรอ
ใช่ แตงกวาเน่าแล้ว มีหน้าตอนนี้แบบตู้เย็นเราของมันขึ้นลาง่ายมากวันนั้นน่ะคือซื้อขนมเอาขนมอีไก่ทำขนมเปี๊ยะให้ใหม่ๆเลยนะเพิ่งอบมาเลย วางไว้ไม่กี่วันมันก็ขึ้นลาอีไก่บอกเอ๊ะทำไมมันแปนน่ะโอ้เนี่ยตู้เย็นเรามันเป็นแบบนี้
แล้วเรามันแพร่เชื้อเหรอ
ไม่รู้
มันแพร่เชื้อได้ด้วยเหรอคะ
อ่ะมาเอเอด้ามา
แม่อ่ะเอด้ามาดูเอด้าหลังคือหลังจากที่พิมพ์ไปเล่าก็เลยเดินมาดู อ่ะ
อยากดูเหรอลูก
ต่อไป อ่ะแครอทแครอทนี่เหมือนเพิ่งซื้อมาใช่ปะ
อุ้ยแครอทเป็นผักที่อดทนที่สุดแล้ว
อ๋อมันไม่ตายหรอกเพราะว่ามันขึ้นต้นละ
ใช่มันขึ้นต้นมาเรื่อยๆวันนี้ละ
เออถ้ามันขึ้นต้นเหมือนกระหล่ำเมื่อกี้มันก็งอกรากมันเลยไม่เน่าถ้ามันไม่งอกรากนะมันตายไปละ
อืม อืม
อ่ะเก็บไว้ บ้านมันจะแคบนิดนึงนะคะยี่ มะเขือเทศอืม ไปเห็นไหม
อุ้ย
เอด้ามายืนอุดจมูก
อุ้ยมีขนาดนี้แคมุน
มะเขือเทศอ่ะ
เฮ้ยมันขนาดนี้
ขึ้นลาแบบ ขึ้นลาเยอะมากอ่ะ จริง
มีอยู่
โอ้ my god อันนี้อะไร
แคมุนทิ้งไปทั้งกล่องเลยดีกว่ามั้งเนี่ย
ไม่ได้กล่องนี่อะไรอะป๊าไม่กล้าเปิดเลยเนี่ยนี่อะไรอะ
ไหน
เนี่ย อุ้ยกระหล่ำไอเนี่ยผักกาดขาวอะ
ไหนไหน
ไม่กล้าไม่หยิบออกมาไม่ได้มันมันเละมันเละคายนี่เลย เห็นป่ะ
อืม
ผักกาดขาวเอาทิ้งไปนะ
อืม
จะถามทำไมเนี่ยก็ทิ้งอยู่แล้วล่ะเอด้าไปเถอะลูกมันเหม็น
<laughs>
<laughs> จะมียืนดมอยู่ทำไม อ่าอู้อันนี้อ่ะ เอาอันข้ามไปก่อนนะมันมีบางอันที่ไม่กล้าหยิบ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
อันนี้อะไรอะป๊าอันนี้ยังไม่ได้แกะห่อออกมาเลยอ่ะ
ไหน
เนี่ยมันยังเดี๋ยวอ่านชื่อมันก่อนผักกาดขาว
<laughs>
อ่านซื้อมาจากแมคโครอ๋อเราไปแมคโครมันนานมากวันที่วันที่วันที่
โอ้
วันนี้วันที่เท่าไหร่ สามเดือน
ฮะ
สามเดือน ข่าวสามเดือนนะคะมันเป็นน้ำเลยอ่ะเนี่ยเป็นน้ำเลยเห็นไหมเนี่ยมันเป็นน้ำมันเป็นน้ำแล้วผักเหมือนกับว่าตัวผักอ่ะมันนิ่มแบบสลายได้เลยจิ้มนี้นิ่มแป่นไปเลยอ่ะเป็นน้ำ
โหมันย่อยสลายไปแล้วนี่
สามเดือนผักกาดขาว
เทียมาดูไหม
ไม่เอาเอาอีกแล้วจะให้เท
มันก็ควรขึ้นลาย
มันเริ่มควร ตายแล้ว
โหใจแล้วมันเป็น
อันนี้
หอมใหญ่อดทนมากแคมอนไม่ต้องกลัวเลย
อ๋อหอมใหญ่ไม่เป็นไรลุกกูดอยู่น่าจะไม่นานด้วยใช่ป่ะ
อืม
อ๋อนานนะนานมากคือเราไม่ได้ทำกับข้าวนานมากแล้วว่ะ
ก็เป็นเดือนนะ แคมุนไปภูเก็ตสองรอบเลยใช่ไหม
อืม มันก็ขึ้นลานะปลาเนี่ยดูดิ
ไหน
ขึ้นลาเนี่ยเนี่ยตามผิวมันเนี่ยลาทั้งนั้นเลย
มันก็ทิ้งไปสิ
แล้วมีบางอันเนี่ย
ทิ้งไปทั้งยวงแหละ
เออเนี่ยมันขึ้นรากแล้วด้วยเห็นไหมเนี่ยแต่ว่ามีลาด้วย
มีอยู่
ต่อไป
เส้นไก่ขาวสามเดือนไม่เข้าใจแล้วมันเป็นอยู่ในตู้เย็นเราอ่ะ
แตงกวา ที่พร้อมจะเน่าโอ้เน่าแล้วแหละนิ่มละป้า
นะ
พริก
หมอพริกนี่เขาทำแถมแถมมา
เราเก็บไว้ทำไมเนี่ย
นี่เกิดไปทำอาหารไง
เก็บไว้ให้มันเน่าตู้นี้อะไรอะป้า เดี๋ยว
เฮ้ย
มันคือ
หน้าตาเหมือนคะน้าที่แบบว่าเหลือแต่ก้านเหรอใช่ไหม
ใช่ เราใบไปทำอะไรอ่ะ
ไม่ใช่มันละลายไงใช่ไหม
ละลายไปไหนอ่ะ
ละลายหายสับสนไหม
ถ้าละลายเราก็ต้องเห็นซากมันสิ แล้วมันเหมือนมันมันมันแตกยอดอ่อนด้วยเนี่ย มันพยายามแตกยอดอ่อน แต่ไม่เห็นมีรากเลย
ยังพยายามอีกเหรอ
เนี่ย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  มันคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะ
แล้วมันมีข้างหลังที่มันแบบว่าเน่าเป็นสีน้ำตาลไปแล้วอ่ะ
เออ
มันคือคะน้าแหละคะน้าแน่ๆเนาะ แต่ว่า
อีถุงก็เหม็นเอ๊ะ <laughs> มีเนื้อแล้ว
อีมือแล้วเต็มเลยไปล้าง ไปล้างก่อน
บอกสิ
Best before April สองพันสิบเจ็ด
ฮะ
สองพันสิบเจ็ด ปีนี้ สองพันยี่สิบเอ็ด สี่ปี
แปด
สี่ปี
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 หมดอายุไปสี่ปีละ วันก่อนเนี่ย
หมดอายุสี่ปี
อันเนี้ยที่ไม่กล้าหยิบขึ้นมาเลยอ่ะ เพราะว่ามันมันเป็นแบบเนี้ย มันเป็นแบบเนี้ย
มันคืออะไรอ่ะ
ซึ่งอันเนี้ยเราเดาว่าเป็นมะม่วง เดา <laughs> ไม่ต้องเดาหรอกมันคือมะม่วง แล้วอันเนี้ยในถุงเนี้ย มันคืออะไร ฮะ หรือมันคือมะม่วง อ๋อ ไอ้นี่แน่เลย อะไรนะที่เราเอามามาดานมาดานที่เรามาเล่นคลิปกินมาดานกันน่ะ
ฮะ
นานมากแล้วแม่ดูจากลูกแล้วลูกมันประมาณแค่นี้ มันน่าจะคือมาดัน ตายแล้วอ่ะ
อี
<laughs> อิว มะม่วงนี้ทิ้งด้วยอ่ะจะเอาอะไรจับมันดี เอาถุงแล้วกันเนี่ย
มันคือมะม่วงพันธุ์อะไรคะ
ไม่รู้เลยอะค่ะ
อ๋อมะม่วงแขกดำดำดำ
ใช่ ไม่มี มีแต่มะละกอแขกดำเนี่ยดูดิเน่าเป็นขึ้นราแบบ โอ้ อ่ะ แล้วอันนี้เดี๋ยวเอาไปล้าง มีอะไรเน่าในตู้เราอีกไหมอะต้องสังคายนา ต้องมีอีกแน่เลยอะแอบไว้อะ ฮะ
ติดตามคลิปต่อไป
ที่ตาคิดผม
<laughs> มีมีแล้ว
เศร้ามากเลย